สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นฝาลูกค้านะครับ ส่งมาซ่อมนะครับ แบบนี้ก็ซ่อมได้นะครับ นี่ครับ บ่านะครับ บ่าพังนะครับ เนื่องจากบอสที่เปิดนะครับ กอยันบ่าเลยครับ ตอนนี้ก็ปิดไม่สนิทแล้วนะครับ นี่ครับ เละเทะพังหมดเลยนะครับ แต่ฝาลูกค้านะครับ ย้ายหลอดตรงมาแล้วนะครับ นี่ครับทำมาหมดแล้วนะครับ อันนี้แค่บ่าพังนะครับ เราก็จะซ่อมเปลี่ยนบ่าสองบ่านะครับ มาดูขั้นตอนการซ่อมกันนะครับ ก็ผมจะใช้วิธีการนะครับ เชื่อมออกนะครับเอาออกเอานะครับ เพราะว่าบ่าวาล์วนะครับ เป็นเหล็กหล่อนะครับ โดนความร้อนก็หดตัวนะครับ หดตัวก็เอาออกง่ายๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะทำคลิปยาวสักหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจในการซ่อมบ่าวาล์วนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ก็วิธีการทำนะครับนี่ครับ เชื่อมเลยนะครับ มา สายกาวยังไม่ได้คีบครับขออภัยครับ ผมก็ว่าอยู่นะครับ จิ้มทำไมไม่ติดนะครับโอ้อันนี้ปล่อยมุกฮาไปหนึ่งมุกครับ อ่าคีบสายกาวแล้วนะครับ สายกาวคือสายดินนะครับ ลงดินนะครับ อ่านี่ครับ อ่า หลายคนเห็น อ่า เวลาผมเชื่อมนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ว่าเชื่อมแนวไหนแบบไหนไม่เห็นนะครับ อ่ะนี่ ผมจะเชื่อมผ่านกล้องเลยนะครับ เอาหน้ากากกันเลยนะครับ มาดูวิธีการเชื่อมนะครับ เอาบ่าวาล์วออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะมองเห็นนะครับ อ่า นี่ครับ เชื่อมล่างบนนะครับ นี่ครับ เชื่อมด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ อ่า นะครับ แล้วก็ซ้ำด้านล่างอีกหนึ่งที่นะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แต่ผมมามองไม่เห็นครับ เพราะว่าผมมองผ่านกล้องนะครับ <coughs> อ่ะ โอเค นี่ครับ เชื่อมเสร็จแล้วหนึ่งบ่านะครับ เราจะทำสองบ่าเลยนะครับ บ่านี้เราเชื่อมด้านล่าง เหมือนเดิมนะครับ <coughs> อ่า นี่ครับ ผมไม่ได้มองผ่านหน้ากากนะครับ ตอนนี้ผมมองผ่านกล้องเลยนะครับ อ่า เชื่อมมองผ่านกล้องเลย ควันมันเยอะนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับในการเชื่อมบ่านะครับ นี่ต่อไปนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เหล็กอะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับเสาเสื้อสูบนะครับเคาะนะครับมันก็หลุดแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ หลุดแล้วเนี่ยบ่าวาล์วที่เราเชื่อมนะครับ เราจะเชื่อมไม่ขาด ขาดจากกันเลยนะครับ หน่อยนึงนะครับ นี่ มันจะได้ออกง่ายหลุดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมไม่ขาดมันจะออกมาเต็มวงนะครับ มันจะหลุดยากเนี่ยอันนี้เชื่อมไม่ขาด นะครับ หลุดยากเห็นไหม เนี่ยหลุดยากครับ อ่า เราก็ซ้ำให้มันขาดมันจะหลุดง่ายนะครับ เวลาบ่าวาล์วออกนะครับ อ่านี่ครับขาดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวก็จะหลุดง่ายนะครับ ไม่งงนะ ก็คือออกให้เหล็กมันหดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ อ่าเนี่ยหลุดแล้วนะครับ ก็เนี่ยเชื่อมให้มันขาดแบบเนี้ย ออกง่ายนะครับถ้าเชื่อมไม่ขาดก็จะหลุดยากหน่อยเพราะมันเข้าไปเต็มวงนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับฝาก็อุ่นๆนะครับเพราะเราเชื่อมนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อที่นะครับแท่นทำบ่าวาล์วนะครับ ก็มาดูนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ นะครับอย่างแรกเลย วัดก่อนว่า บ่าเดิมเจ้าของก็ทำมา ที่เขาไปทำมามันเท่าไหร่นะครับนี่ครับสามสี่ นะครับรูสามสี่ นะครับ ไอดีสามสี่ไอเสีย ยี่สิบเก้า นะครับฝาตัวเนี้ยของลูกค้านะ เป็นวาล์วสามสองยี่แปดนะครับ สามสองยี่แปดทำมานะครับแต่ไอดีเนี่ยสามสี่ ไอเสียเนี่ยยี่สิบเก้านะครับบ่าไอเสียบางมากเลยมิลเดียวไอ ไอบ่าไอดีอะหนาสองมิลนะครับไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เราก็จะมา จัดการล้วงใส่บ่านะครับ ในการทำนะครับ เราก็จะขยายนะครับขยายออกหนึ่งมิลนะครับอย่างละหนึ่งมิลเพื่อยัดบ่าเข้าไปนะครับ อ่ะ ก่อนขยายนะครับเดี๋ยว เอาซีลกั้นวาล์วกับแหวนรองออกให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับ ออกก่อน ปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับจะใช้ดอกล้วงรูในนะครับ สามสี่นะครับ จุดเจ็ดนะครับเพื่อจะตีบ่าสามห้าเข้าไปนะครับ อ่ามาจัดกันต่อเลยครับ หลังจากที่ได้ขนาดนะครับ ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะ ทำการคว้านรูในแล้วแหละทีเนี้ย นะครับ อ่านี่ครับคว้านออกนะครับ ขยายออกนะครับนี่ครับ เศษก็จะออกทางไอดี <laughs> นะครับ เศษที่เราคว้านนะครับก็ไหลลงไปแล้ว อ่ะโอเค ความลึกของบ่านะครับอยู่ที่ประมาณน่าจะสี่มิลนะครับ แล้วแต่ฝาลูกค้าด้วยว่าเปิดมาขนาดไหนนะครับ อันนี้ฝาลูกค้าก็เปิดมาเยอะนะครับเห็นไหมครับ มีขอบรับนะครับถ้าเกิดกดลงไปมากกว่านี้ไม่มีขอบรับเดี๋ยวบ่ามันจะทรุดง่ายนะครับ อ่ะตัวนี้เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ สำหรับ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี่ก็ไอเสียนะครับ เอาไอเสีย ก็เมื่อกี้บ่ายี่สิบเก้านะครับก็จะจัด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เข้าไปเพื่อจะยัดบ่าสามสิบนะครับวาล์วสามสองยี่แปดนะครับตัวนี้ ก็ไปกัน เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับทำบ่าต้องใจเย็นครับ ทำบ่าวาล์วใจร้อนไม่ได้ครับวาล์วรั่วครับเดี๋ยวนั่งบดเป็นวันนะครับ ถ้าทำให้ต้องทำให้ดีตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ อ่าตั้งแต่การคว้านรูเลยนะครับจนถึงการยัดบ่าเลยนะครับคว้านรูยัดบ่าปาดนะครับ แล้วงานจะออกมาดีครับทำเรื่อยๆครับใจเย็นๆ อยู่ที่ฝีมือนะครับอยู่ที่ความเข้าใจมันนะครับ จะแท่นยังไงถ้าเราทำเข้าใจมันนะครับงานออกมาดีออกมาสวยหมดนะครับนี่ครับ ก็ล้วงบ่าเสร็จแล้วนะครับล้วงฝาเพื่อที่จะยัดบ่าเหล็กแหละทีเนี้ย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกลึงบ่าวาล์วแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่าวาล์วเหล็กแข็งนะครับเดี๋ยวขอไปกลึงก่อนนะครับแป๊บเดียวนะครับ ก็กลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทั้งสองบ่าเลยนะครับก็ เดี๋ยว เอาฝาไปยัดบ่าวาล์วแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับการยัดบ่าวาล์วครับเดี๋ยวยัดให้ดูเลยนะครับ แน่นแน่นอนนะครับเผื่อไว้สามจุดนะครับปกติจุดเดียวก็ตีขี้แตกแล้วนะครับอันเนี้ยนะครับสามจุดนะครับยี่สิบเก้าจุดเจ็ดนะครับบ่าสามสิบเต็มนะครับ ฟังจากเสียงเอาครับว่าแน่นไม่แน่นนะครับไม่ต้องกลัวบ่าหลุดเลย ถ้าเป็นฝาโซนิกก็ตีแตกอะครับ ร่องน้ำแตกอะครับแบบเนี้ย ฝาโซนิกจะตึงน้อยกว่านี้นะครับอันนี้ฝาเวฟจัดให้เต็มพิกัดเลย อ่านี่ครับ ตีตีให้สนิทตีตีให้ตรงนะครับ มีเทคนิคนะครับถ้าตีไม่ตรงไม่สนิทแง้มหรือยัน นะครับยันข้างไม่ยันข้างก็วิ่งบ่าล่อนนะครับบ่าหลุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ น้ำมันหล่อลื่นอย่าลืมหยอดนะครับ น้ำมันพวกนี้มีประโยชน์นะครับเวลามันปีนนะครับ มันจะช่วยให้ กลับเข้าที่ได้นะครับถ้าไม่ทาน้ำมันปีนแล้วปีนเลยนะครับ ไอเศษปีเนียมเนี่ยนะครับฝาเนี่ยก็เหมือนข้อเหวี่ยงอ่ะถ้าเราดันสลักตรงยังไงก็อยู่นะครับ ฝาฝาก็เหมือนกันนะครับถ้าเราตีตรงยังไงก็อยู่นะครับแต่ถ้าเราดันเบี้ยวนะครับเหมือนข้อเหวี่ยงครับยังไงก็ไม่อยู่นะครับอ่า อันนี้ก็บ่าวาวครับถ้าตีไม่ตรงยังไงบ่าก็หลุดอยู่ดีแหละครับอ่าให้แน่นแค่ไหนก็หลุดถ้าตีไม่ตรงนะครับ มามาดู ไอ ดี ต่อนะครับ ใช้ค้อนแค่นี้แหละไม่ต้องใช้ค้อนปอนนะครับเดี๋ยวตีฝาบี้หมดนะครับ เวลาตีก็หมุนมืออย่างเงี้ยครับหมุนควงควงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสนิทแล้วก็แน่นนะครับ เหล็กอันนี้เราก็กลึงขึ้นมาเองนะครับ กลึงไว้หลายๆขนาดก็ดีนะครับ อ่ะแต่อันนี้ก็ตระกูลวาล์วสามสองสามสามนะครับลูกหกหกนะครับ ถ้าลูกเจ็ดสิบก็นู่นแหละครับบ่าวาล์วสี่สิบมิลนะครับวาล์วสามหกสามแปด อ่าอันนี้นะครับตีบ่าเสร็จแล้วนะครับมาดูการปาดนะครับ ปาดหน้าวาล์วกันนะครับปาดเพื่อให้ใส่ ใบวาล์วได้นะครับโดยที่วาล์วไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เมื่อเราปาดครั้งแรกเนี่ยเราปาดไปตรงแล้วใช่ไหม นะครับอย่างที่บอกว่าทำฝาต้องใจเย็นๆนะครับ ครั้งแรกเนี่ย เราปาดไปนะครับ ตรงแล้ว นะครับเมื่อเราปาดรูตรงนะครับ บ่าที่ยัดมันก็ตรงนะครับ พอบ่าที่ยัดตรงนะครับทีนี้เราก็มาปาดเก็บกันนะครับ เก็บบ่าวาล์วนะครับทีนี้เราจะเอาวาล์วลอยวาล์วจมแล้วแต่เราเลยนะครับจะเอาสูงชิดขอบฝานะครับแบบไหนวิ่งดีก็เอาแบบนั้นเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับดีที่สุด ลูกค้าบางคนไม่ชอบวาล์วลอยนะครับเพราะว่า วาล์วลอยนะครับนอกจากจะหลบวาล์วยากแล้วนะครับฝายังขุดได้ตื้นอีกต่างหากนะครับบางคนไม่ชอบนะครับชอบทำหัวนูนวาล์วลึกๆนะครับก็มี นะครับผมทำตามใจลูกค้านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการปาดหน้าบ่าวาล์วอยู่นะครับ ฟังจากเสียงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าบ่าแข็งหรือมีดทื่อนะครับ อันนี้มีดเกรดดีนะครับเนี่ยแต่แทบจะกินไม่เข้าเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าบ่าตีไม่แน่นจริงนะครับปาดเสียงขนาดนี้นะครับ ก็โห รับประกันได้ครับ บ่าหมุนตามแน่นอนนะครับนี่ครับ อ่า แน่นครับค่อนข้างแน่นค่อนข้างตึง ระยะกลางวาล์วสำคัญนะครับระยะ overlap ของมันนะครับระวังใบวาล์วเกี่ยวกันด้วยนะครับเวลาเปลี่ยนบ่าใหม่นะครับไม่ใช่เสริมจะให้สูงอย่างเดียวนะครับ ผลสุดท้ายวาล์วเปิดมาชนกันเกี่ยวกันใช้ไม่ได้ลูกค้าต้องมาปาดใหม่อีกนะครับ อ่ะโอเค ปาดหน้าเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะล้วงรูในกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูล้วงรูในต่อนะครับ ขอเปลี่ยนดอกก่อนนะครับ รูในนะครับวาล์วสามสองอย่างที่บอกนะครับรูในก็ประมาณสามสิบนะครับ สามสิบยังแจ๋วนะครับ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆหน่อยนะครับ กงจักรหมุนรอแล้วนะครับ อ่ะ โอเควัดก่อนนะครับสักหนึ่งครั้งนะครับ ว่ารูในได้สามสิบแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าล้วงเพลินนะครับมันจะเกินโควต้าที่เรากำหนดเราจะต้องเปลี่ยนบ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอ้โหแม่นเหมือนจับวางครับ สามสิบพอดีเป๊ะเลยครับนี่ครับโอ้โห นะครับเสร็จเรียบร้อยหนึ่งบ่านะครับ อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะปาดหน้าแล้วนะครับ ปาดมุมวาล์วนะครับ สามห้าองศาสี่ห้าองศานะครับแล้วแต่นะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ก็จะ ใช้หินเพชรปาดนะครับอันนี้ ครับนี่ครับหินเพชรปาดนะครับ อ่า เจียระไนนะครับด้วยหินเพชรนะครับมันจะเรียบแล้วก็ไม่เป็นคลื่นนะครับวาล์วก็จะสนิทดีนะครับกว่าหินทั่วไปนะครับอ่ะ นี่ครับ อ่าแค่นี้นะครับ เชื่อไหมครับว่าแค่นี้แหละนะครับ อยู่สนิทเปี้ยเลยนะครับอ่ะอันนี้ ไอ ดี นะครับ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับทีนี้เราก็ลองเอาวาล์วใส่ดูนะครับ นี่ อ่านะครับ ก็ สนิทนะครับ นี่ยังไม่ได้บดเลยนะครับใช้เพชรปาดทีเดียว เห็นไหม ฟังเสียงเลยครับเนี่ยวาล์ว นะครับวาล์วหมุนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับวาล์วหมุนได้เห็นไหม เนี่ยถือว่าบ่าบ่าค่อนข้างจะสนิท นะครับหมุนอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าหมุนแล้วติดๆนะครับแสดงว่ามันเอียงอยู่นะมันงัดกระหลอดอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าสนิทนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เสร็จไปแล้ว ไอ ดี นะครับวาล์ว ไอ ดี ตัวใหญ่ๆนะครับ ยังสนิทเลยนะครับแล้วก็วาล์วไอเสียนะครับตัวเล็กกว่านะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็ทำง่ายกว่าวาล์วใหญ่นะครับวาล์วยิ่งใหญ่นะครับ องศามันใบวาล์วมันยิ่งใหญ่ครับยิ่งทำยากนะครับยากในที่นี้หมายถึงว่า เวลามันรั่วนี่แหละกว่าจะปาดให้มันอยู่นะครับโอ้โห นะครับใช้เวลานะครับนี่ครับอันนี้หมุนได้เห็นไหม อ่าอันนี้ที่หมุนได้เพราะว่าหลอดเขาใช้งานมาแล้วนะครับหลอดค่อนข้างจะลื่นแล้วก็หลวมหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับหลวมมากนะครับเนี่ยครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าหลวมมากนะครับปาดบ่าจะปาดยากมากเลยนะครับเพราะหลอดเนี่ยเป็นตัวบังคับนะครับว่าจะต้องอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างบ่าวาล์วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวาล์วใหญ่นะครับฝาที่มาซ่อมนะครับก็สนใจส่งมาทำได้ครับสวัสดีครับ